ข้อต่อไปนะคะ ข้อต่อไป ข้อ 58 เขาบอกว่า นักเรียนคนหนึ่งออกแรงผลักรถเข็นให้เคลื่อนที่ไปข้างหน้า ข้อใดสรุปเกี่ยวกับขนาดของแรงที่รถเข็นกระทำกับนักเรียนได้ถูกต้อง ข้อ 1 มากกว่าขนาดของแรงที่นักเรียนกระทำกับรถเข็นตลอดเวลา ข้อ 2 เท่ากับขนาดของแรงที่นักเรียนกระทำกับรถเข็นตลอดเวลา ข้อ 3 น้อยกว่าขนาดของแรงที่นักเรียนกระทำกับรถเข็นตลอดเวลา ข้อ 4 มากกว่าขนาดของแรงที่นักเรียนกระทำกับรถเข็นเมื่อยังไม่เคลื่อนที่ แต่น้อยกว่าขนาดของแรงที่นักเรียนกระทำกับรถเข็นเมื่อเคลื่อนที่ไปแล้ว น้องข้อนี้น้องอาจจะข้อนี้เนี่ยไม่ต้องคำนวณเลยน้อง concept ล้วนๆเขาถามว่า ออกแรงผลักรถเข็นนะรถเข็นเคลื่อนที่ไปข้างหน้าโอเคป่ะแล้วเขาถามว่าขนาดของแรงที่รถเข็นกระทำกับนักเรียนเป็นเท่าไหร่เป็นยังไงบ้าง ก็คือเป็นนี้น้องก็ลองวาดรูปดูพี่อยากจะวาดรูป ไม่ค่อย เก่งนักนะน้องสมมติอย่างนี้เนาะ ใช่ป่ะแล้วนี่ก็เป็น รถเข็น ใช่ป่ะ อย่างนี้ แล้วน้องก็ผลักรถเข็นไปข้างหน้าแล้วก็ถามว่า แรงที่รถเข็นกระทำถูกป่ะน้องออกแรงผลัก รถเข็นแล้วรถเข็นมันก็ต้านน้องใช่ป่ะด้วยแรงสมมติแรง N เขาถามเนี่ย เขาถามแค่ แรงที่รถเข็นกระทำกับน้องก็คือตรงนี้ค่ะ ก็คือเขาถามแรง N คุ้นป่ะน้องคุ้นยัง ข้อนี้ต้องใช้กฎนิวตันนะน้อง กฎข้อที่3กฎข้อที่3ของนิวตันว่ายังไง กฎที่3ของนิวตันคือ action เท่ากับ reaction ถูกป่ะ action เท่ากับ reaction action ในที่นี้คืออะไร คือแรง F action คือ F F ก็คือแรงที่น้องผลักรถเข็นถูกป่ะทำตรงด้ามจับเนี่ย reaction คืออะไร คือแรงที่รถเข็นดันกลับมาหาน้อง เหมือนคิดง่ายๆเหมือนน้องเอามือดันผนังห้อง ใช่ป่ะ น้องมือดันผนังห้อง น้องดันผนังห้อง แล้วมันก็เหมือนมีแรงอะไรมาดันมือน้องด้วยนึกออกป่ะ แบบนั้นอ่ะ ก็คือนี้เป็นแรง N reaction ข้อนี้ก็ง่ายๆน้อง เสร็จแล้ว คำตอบคืออะไร คำตอบคืออะไร ขนาดของแรงที่เราเข็นกระทำเรียนได้ถูกต้อง ก็คือตอบข้อ 2ค่ะน้อง ก็คือเท่ากับขนาดของแรงที่เรียนกระทำกับรถเข็นตลอดเวลา ข้อนี้ไม่มีอะไรนะคะ ก็คือแค่เขาถามแค่เขาดู concept น้องว่าน้องรู้เปล่าว่า action เท่ากับ reaction นะ แค่นั้นเอง ไอ้เรื่องรถเข็นเคลื่อนที่ไปเนี่ยมันไม่เกี่ยวอะไรน้อง เพราะว่าเขาถามว่ารถเข็นกระทำกับน้องเนี่ยไอตอนที่เนี่ยเขาถามแค่ตรงนี้น้อง ตรงนี้ไม่เกี่ยวอะไร ไม่ต้องสนใจโอเคปะคือเขาแค่ test concept น้องเฉยๆ โอเคนะ